สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือพาข้าวทางแลงของแม่ตู้นะคะ หมึกผัดผงกะหรี่ ข้าว บักม่วง บักแตง ผักชี บักกีวี กับแจ่ว ถาดพาข้าวว่าแม่นสิบ่าธรณีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้ กล้องไกลเติบ บัดนี้สิได้ยินเสียงแม่ตู้ซ้ำบ่บุ มื้อนี้แม่ตู้เอาผักชีมา แล้วก็หมึกผัดผงกะหรี่ แล้วก็กินข้าว บักแตง แม่ตู้สิมีโรคอันหนึ่งสิมาเล่าสู่ฟังนะคะ โรคทำไมโรคเส้นเลือดขอด เส้นเลือดขอดนี่มันบ่ได้เป็นแต่ในคนนะคะ ได้ยินกันไหมเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกล แม่ตู้บ่ได้เอาไมค์มา เส้นเลือดขอดเนี่ยบ่ได้เป็นแต่อยู่นำคน แต่ว่ายังลามมาถึงผักและผลไม้ เช่น มะม่วง บ่ฮู้ว่าทุกคนจะเคยเจอกันไหม อ่ะ มาเบิ่งกัน เห็นไหม เนี่ย ซึ่งแม่ตู้ขอเรียกมันว่าโรคเส้นเลือดขอดนะคะ เนี่ย ถ้าแม่ตู้ก็ซิมเบิ่งแล้วนะ มันก็บ่ได้มีรสชาติที่แปลกจากคนอื่น แต่ว่าแม่ตู้จะบ่ให้ลูกค้านะ เพราะว่ามันผิดปกติ มันไม่สวย แต่แม่ตู้นี่มาแต่ฟาร์มนะ บอกแล้วว่าหนังหนาฟ้าขึ้น ส่ำนี้บ่สะเทือนหรอกค่ะ ชิลมาก จับ กินหวานก่อน บ่แม่นอีหยังดอก สิเว้าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะนะ โรคเส้นเลือดขอดในมะม่วง <laughs> นี่ค่ะ เนาะ เห็นเนาะ ฝรั่งบางคนเพิ่นก็สิบอกว่า เออ มันแปลกๆ ไม่เอา ฉันไม่กิน ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ ซึ่งแม่ตู้จะไม่ให้ลูกค้ากินนะคะ นี่ค่ะ หมึกผัดผงกะหรี่ มันก็ใส่มือนะ มีที่มาเรื่องว่า สมัยก่อน ไปเฮ็ดงานถากหุ่น แม่ตู้เอิ้นว่าถากหุ่นมัน ถากหุ่นมันก็คือว่า เฮาไปซาวหญ้าที่มันแซมอยู่กับต้นมัน ซึ่งมันจะถือว่าเป็นวัชพืชนะคะ ที่เราไม่ต้องการ บ่ประเภทหญ้าต่างๆ น่ะ เฮาก็ไปดึงออก ดึงออก ดึงออก พักเที่ยงเฮาก็มากินข้าวนำกัน ซึ่งแม่ตู้ก็ถนัด กินนำยาย มือเลย 5 นิ้ว แล้วเฮาก็ล้างมือก่อนเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิบ่ไปซาวนำหมู่ดอก เฮาก็สิมีช้อนให้ แล้วคราวนี้ก็สิมีหมู่อีกคนหนึ่ง หรือหลายๆ คน มึงเอามือกินเลยบ่ พะนะ แม่ตู้ก็เลยบอกว่า แถวบ้านกูก็บ่พากันเอาตีนกินข้าวเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะแรงไปไหม ก็ตอบไปแบบนั้นจริงๆ แต่ว่ามันก็กลายเป็นเรื่องม่วนๆ กันเนาะ เออ ใช่ว่ะ ไม่มีใครเอาตีนกินข้าวสักคน <laughs> แต่เวลาเฮามาอยู่ กินหลายๆ คนจั่งซี้เนาะ พอกินกับมือมันก็ มันสะดวกดีนะ มันแซ่บน่ะ หยิบ มันก็สิมีน้ำจุ่มมือให้ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ไม่ใช่ขาดไม่ได้เลย ลืมไม่ได้ว่า น้ำพริก น้ำพริกแม่ตู้เอามานำ ใส่กล่องมา น้ำพริกที่แม่ตู้ตำมาแหละ นี่ กินเล่นได้เลยอ่ะ กลายเป็นกินเล่นไปเลยไหม แล้วก็อันอยู่ไหน อยู่ไหน บักกีวีสองหน่วย ไอเดียมาจากบ้านอุ้มสวีเดนนะคะ เขียนภาษาอังกฤษว่าอุ้มสวีเดน กีวีสีทอง แม่ตู้จะเอามาลองกิน ส่วนอันนี้ก็ ช้อนแม่ตู้ไปนะ นี่ช้อนแม่ตู้ ตักเลย ใส่กับแตงกวา น้ำพริกแม่ตู้นี่เด็ดนะคะ บ่อยากให้งานแต่อยู่ในครัว ออกในครัวมากครับ กลับมาบ้าน มาโซเลกัน ในเมื่อพี่ยูเพิ่นงอแงหรือว่ากฎเกณฑ์อิหยังต่างๆ มันก็เยอะน่ะเนาะ แต่สิมาเอาเงินกับเพิ่นก็เอายากจั่งซี้นะ เฮาก็ชิลโลด เฮ็ดเป็นชิลๆ ซึ่งผัดของปลาหมึกของแม่ตู้ก็สิใส่ไอ้หมึกกระดองนั่นแหละ หมึกกระดอง เอาหนวดมันไปทอดเป็นกรอบๆ ซึ่งจะเอิ้นว่าหมึกบอนไซ <laughs> มันคล้ายๆ ต้นบอนไซน่ะ แม่ตู้เอาไปทอดกิน เอาไปทอดกินเล่นแล้ว ผักชี ผักชีนี่ยามบ่มีอยากอยาก แต่ก็มีตลอดล่ะ ว่ามันเขียวดีนะ แต่มากิน ก็เลยเอามากิน สิเอามาจิ้มกับไอ้ หลายๆ คนเพิ่นบอกว่า เวลากินตำส้ม หรือว่ากินขนมจีน ใช้มือหยิบเอาดีกว่า แม่ตู้ก็เลยถามว่า ทำไมเหตุและผล เพราะว่าแม่ตู้กินข้าวก็กับมือได้ก็ได้ เพิ่นบอกว่า ถ้าเฮาเอาช้อนกินลงไป ช้อน บอกความเผ็ดเดี๋ยวมันสิมาเป๋อใส่ปากเฮาเนี่ย มันจะเพิ่มความเผ็ด เพิ่นว่านะ จริงหรือเท็จยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าก็น่าจะใช่เนาะ เพราะว่ามันอาจจะเผ็ดเพิ่มขึ้น ผักชีครับ ผักชี เดี๋ยวมื้อหน้าแม่ตู้จะเฮ็ดไอ้น้ำพริกแบบบ่ผัด นี่แม่ตู้ผัด เพราะว่าผัดแล้วมันหอมดี อยู่ได้นานด้วย พี่น้องได้หยังกินข้าวเนาะ แม่ตู้ก็อยากเฮ็ดแนวอื่นอยู่หรอกว่า มากกว่ากินข้าว ไม่รู้จะทำอะไร ในครัวกับอยู่เบิดมื้อแล้วนะ บางทีมันก็อิ่มโตอะ งานในครัวมา 10 กว่าปี จะไปเฮ็ดร้านนวดก็บ่ไหวดอก บ่ถนัด แม่ตู้ชอบงานแบบกรรมกรนะ สมบุกสมบัน มาเด้อ เจ้าภาพจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ <laughs> เป็นไดน้อไทบ้านเฮาได้ฉีดวัคซีน ขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ยแม่ตู้ได้ยินว่า ฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ย มีปัญหา แล้วก็ตายหลายคนด้วย ไม่ได้พูดเกินไปนะคะ ตามข่าวก็สิมี หลายๆ เสียงอาจสิบอกว่า มันไม่ได้ตาย มันได้ตาย คนที่ตายไม่ได้ตายเพราะวัคซีน ตายเพราะโรคประจำตัว แต่ถ้ามึงไม่ฉีดวัคซีนเขาก็ไม่ตายใช่ไหม ไผสิอยากตายเนาะ ตอนแม่ตู่ไปฉีด หมอเพิ่นก็สิอธิบายให้ฟังว่า ในร้านอาจจะมีตายบ้าง สองคนสามคน ในร้านนะ ก่อนที่เพิ่นจะฉีดให้แม่ตู่ แต่ซีโนแวคบ้านเฮาเนี่ย มันบ่ล้านเนี่ย เห็นมันตาย มื้อนี้ก็ตายอีกแล้ว โอ้ เศร้าใจ เนาะ <laughs> คือบ่มีโมเดอร์นากับไฟเซอร์ หรือว่า <laughs> ให้ฉีดแน่นอนเนาะ แม่ตู่ก็เต็มที่ก็อวยพรให้ทุกคนอยู่รอดและปลอดภัยเนาะ จากวัคซีน หรือว่าจากโรคภัยต่างๆ แม่ตู่บอกเลยว่า ไม่มีใครอยากตาย ไม่มีลิงที่ไหนอยากจะตายหรอก ผู้ใดก็อยากอยู่ยืนยาวโดยอายุขัยโดยทั้งนั้นล่ะ คนตายก่อนเวลาอันควรเขาเรียกว่าอายุคาบนะคะ พวกอุบัติเหตุเนี่ย เรียกว่าอายุคาบ ถ้าอายุขัยก็คือแก่ตายไป ซึ่งแม่ตู่คิดว่าทุกคนก็สิอยากอยู่โดนๆ ใช่ไหม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ ก็ขอให้รัฐบาล ดูการเมืองนิดหนึ่ง อยากพูดมากเลยอะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า เราไม่ใช่นักบริหารเนาะ เราก็ฟังอยู่ล่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมีความรู้ คนที่เป็นนักการเมืองเพิ่นมีความรู้กว่าเฮา เฮาอะความรู้ก็บ่มี ความรู้หางอึ่ง ก็ฟังเพิ่นอยู่ล่ะ แต่ถามว่าเสียงประชาชนเนี่ย อยากได้สิ่งที่ดีไหม ทุกคนก็อยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะหามาได้เนาะ แม่ตู่เชื่อว่ารัฐบาลทุกประเทศน่ะก็หวังดีกับประชาชนทั้งนั้นแหละ หรือว่าไม่จริงเนาะ รัฐบาลทุกประเทศก็หวังดีกับประชาชน แล้วก็อยากจะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข อยากจะให้ประเทศเจริญพัฒนานะคะ แม่ตู่อยากจะพูดมากกว่านี้อยู่นะ แต่ว่าเนาะ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า แขนยาวๆ เป็นแม่นาคก่อน อู้ แม่นาค เออ อันนี้ย่านาคอะ ย่านาค โอ้